สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ 19 นะคะ หรือว่า Tesuji ที่แปลว่าหมากเด็ดนะคะ แค่ชื่อนี่ก็ดูลุ้นมากแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าหมากเด็ดนะคะก็คือหมากที่เมื่อเราวางลงไปแล้วเนี่ย คือเราได้คิดซับซ้อนแล้ว หรือว่าอาจจะมีคนถ่ายทอดรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถใช้จำแล้วก็เป็น ใช้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างที่1นะคะ หมากเด็ดก็คือ ในกลุ่มนี้นะคะคือต้องการให้หมากดำกลุ่มนี้ทั้งหมดในตัว O นี้นะคะ รอดนะคะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ดำรอดนะคะ เพราะว่าดำไม่สามารถสร้างสองห้องได้ แล้วก็ทิศทางที่จะหนีเนี่ยก็ยากมากเลยนะคะ แต่ว่าหมากเด็ดก็จะสามารถทำให้ดำกลุ่มนี้รอดได้นะคะ อย่างเช่น หมากเด็ดในกรณีหรือว่าโจทย์นี้นะคะ ก็คือการวางตรงหมากหนึ่งนี้ค่ะ เมื่อวางหมากนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้หมากขาวข้างใน2ตัวนี้ตายนะคะ ทำให้หมากนี้จะเชื่อมกันได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็รอดในที่สุดนะคะ เมื่อหมากขาวพยายามกินหมากดำ ตรงนี้นะคะ พยายามกินหมากดำตรงนี้ไป ก็จะทำให้หมากขาวนะคะ โดนกินกลับนะคะ แบบนี้แล้วพอหมากดำกินกลับได้แล้วก็ จะ เชื่อมกันมาทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าหมากดำที่กินหมากขาวไปหมากขาวตัวนี้ทั้งหมดอะค่ะ เป็นหมากที่ตัดหมากดำออกจากกันนะคะ เมื่อสามารถกินได้แล้วก็จะทำให้สามารถเชื่อมเข้าหากันได้นะคะ มาดูในตัวอย่างที่2กันค่ะ ให้ทุกคนลองใช้เวลาคิด 30 วินาทีดูนะคะ ว่าจะช่วยหมากดำกลุ่มนี้ยังไงนะคะ โดยการวางหมากเด็ดหมากไหนนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือการวางหมากตรงนี้ค่ะ เมื่อวางหมากดำตรงนี้แล้ว เหมือนจะเป็นล่อให้ขาวกินใช่ไหมคะ พอหมากขาวกิน หมากดำก็จะอัตลิได้ ถ้าหมากขาวเชื่อมก็จะโดนกินหมดทั้งกลุ่มเลยนะคะ ดังนั้นหมากขาวจะไม่เชื่อมทางนี้นะคะ หมากขาวจะเชื่อมทางนี้แทนนะคะ แล้วพอเชื่อมด้านนี้หมากดำก็จะสามารถกินตรงนี้ได้นะคะ หรือถ้าสมมุติว่าหมากขาวไม่กินตรงนี้ เพราะว่าหมากขาวไม่โดนหลอกนะคะ เมื่อกี้จะมีทั้งโดนหลอกแบบ1ครั้ง แล้วก็โดนหลอกแบบ2ครั้งนะคะ ถ้าสมมุติว่าหมากขาวเชื่อมด้านนี้ไปเลย หมากดำก็จะได้กินตรงนี้ แล้วก็ถ้าขาวไม่เชื่อมอะค่ะ จะทำให้ขาวมีหมากเฉลยน้อยลงนะคะ ดังนั้นการไม่เชื่อมก็น่าจะดีกว่าถูกไหมคะ เมื่อดำกินได้แล้วนะคะ ดำก็จะเชื่อมเข้าหากันแล้วก็รอดในที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ ให้ทุกคนลองใช้เวลาคิด 30 วินาทีดูนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือการวางหมาก1ตรงนี้ค่ะ เมื่อหมากดำวางตรงนี้แล้ว ก็จะเห็นว่า เราสามารถช่วยหมากดำตัว O 2ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถทำให้ตัวนี้ตายได้นะคะ จะได้มีการเชื่อมที่ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า2ตัวนี้เป็นตัวที่ตัดหมากดำกลุ่มนี้ออกจากกลุ่มข้างนอกนี้นะคะ หมากขาวก็อาจจะพยายามเชื่อมกลุ่มนี้เข้ากับข้างนี้นะคะ แต่หมากดำก็ยังสามารถพยายามอาตาลิได้อยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าวางหมากที่ถูกต้องตามลำดับจนจบนะคะ อาตาลิและกินได้นะคะ เมื่อหมากดำอาจจะวางตรงนี้เพื่ออาตาลิถ้าขาวกินนะคะ เราก็ต้องมีการหลอกล่อใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าหมากดำวางหมากนี้นะคะ หมากขาวก็อาจจะเชื่อมตรงนี้หรือว่า อาจจะวางตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าวางตรงนี้แล้วหมากดำก็จะสามารถกินได้ แล้วก็ทำให้หมากดำเชื่อม เข้าหากันได้หมดเลยนะคะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าหมากขาววางตรงนี้นะคะ หมากดำก็จะสามารถมาอาตาลิตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ตัวหมากหกนี่ก็ถือว่าเป็นหมากที่ไม่ดีนะคะ เหมือนเป็นเพิ่มเฉลยให้เขาแทนที่ว่าเราจะมาเชื่อมตัวนี้เข้ากับตัวนี้โดยการวางหมาก นี้ดีกว่านะคะ พอวางหมากนี้แล้วหมากขาวก็จะหนีไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าจะโดนกินตรงนี้นะคะ ดังนั้นหมากขาวก็จะไม่หนีหมากแปดแล้วไปวางที่อื่นดีกว่านะคะ แล้วบางคนนะคะก็อาจจะสงสัยว่า แล้วหมากขาววางที่อื่นได้ไหม เราก็จะมาลองดูนะคะว่าหมากขาวลองพยายามวางที่อื่นได้หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติว่าหมากขาววางตรงนี้นะคะ หมากดำก็จะปิดตรงนี้สนิทเลยนะคะทำให้หมากขาวหนีได้ยากมากๆเลยนะคะ ในกรณีนี้อย่างเช่นถ้าวางตรงนี้ก็เหมือนจะแบบฆ่าตัวตายนิดนึงนะคะ เพราะว่าวางตรงนี้แล้วมันก็เหลือ1ลมหายใจนะคะ กินดำตรงนี้ไม่ทันอยู่ดี เพราะว่าดำจะมากินตรงนี้ก่อนนะคะ และถ้าสมมุติว่าพยายามหนีตรงนี้ก็ไม่ทันเช่นกันนะคะ เพราะว่าดำก็จะปิดก่อน พยายามกินตรงนี้ก็ลมหายใจไม่ทันเช่นกันนะคะ แล้ว วางหมากอื่นได้ไหมลองวางหมากนี้ดูนะคะ ถ้าวางหมากนี้ หมากดำก็จะพยายามกินหมากขาว โดยการวางตรงนี้นะคะ เมื่อวางตรงนี้ไปแล้วหมากขาวก็จะต้องเชื่อมใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองตาย แล้วพอเชื่อมเนี่ยหมากดำก็จะสามารถอาตาลิแล้วก็ชนะลมหายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าหมากขาวจะเหลือแค่1ลมหายใจนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าสมมุติว่า หมากขาวไม่วางหมากสองนะคะ วางหมากอื่นได้ไหมหมากขาวอาจจะหยอดตรงนี้นะคะ และถ้าเราขาวเชื่อมเนี่ย หมากดำอาจจะอาตาลิ แล้วก็พอขาวเชื่อมก็อาตาลิตรงนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าหมากดำเชื่อมตรงนี้ทั้งหมด ขาวก็ครับ ถ้าหมากขาวเชื่อมหมากหกตรงนี้ทั้งหมดนะคะ หมากดำก็อาจจะวางตรงนี้ได้ แล้วก็กินได้ในที่สุดนะคะ หรือถ้าขาววางนี่ก็จะกินได้อยู่ดีนะคะ แต่ตรงนี้อาจจะซับซ้อนหน่อย แล้วต้องเสียสละหมากหนึ่งหมากนะคะ ดังนั้นตัวที่ดีกว่าก็น่าจะเป็นตัวอัตลินี้เลยนะคะ ต่อมาดูในตัวอย่างที่ 4 นะคะ โดยตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนลองใช้เวลาคิด 30 วินาทีดูนะคะ ว่าจะทำยังไงให้สามารถทำให้หมากดำตรงนี้รอดได้นะคะ โดยการอาจจะโดยการกินหรือว่าโดยการหลอกล่อใด ๆนะคะ ลองดูนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือการวางหมากนี้นะคะ เมื่อดำวางหมากนี้แล้วนะคะหมาก Tesuji นี้ก็คือเหมือนพยายามทำให้ขาวกิน และหลอกล่อขาวให้โดนตรงนี้กิน แล้วก็ดำถึงตรงนี้นะคะ จะเชื่อมหาเข้าหากันได้ ถ้าสมมุติว่าหมากขาวกลุ่มนี้โดนกินนะคะ ถ้าสมมุติว่าขาววางนี่หมากดำก็จะอัตลิ ถ้าขาวเชื่อมขาดำก็จะกินได้นะคะ โดยที่ไม่รัดลมหายใจตัวเอง หรือถ้าหมากขาวเชื่อมหมากดำก็จะกินได้นะคะ ก็จะช่วยหมากกลุ่มนี้ได้อยู่ดีนะคะ